哦。Mm. <Okay. S 1> okay. 2 4 6 7 2 8 19

It, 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 wow. As if It's it, as it ร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้

ไปยีิไปเจไปยิบไปยก้าไปไปามบไปสาไปาาไปไปามสบาาไเจด้แไปเก ไปสี่สิบไปสี่สิบเอ็ดไปสี่สิบสองไปสี่สิบสามไปสี่สิบสี่ไปสี่สิบห้าไปสี่สิบหกไปสี่สิบเจ็ดไปสี่สิบแปดไปสี่สิบเก้าไปหนึ่งสิบไปหนึ่ง ไปแปดสิบไปแปดเอ็ดไปแปดสองไปแปดสามไปแปดสี่ไปแปดห้าไปแปดหกไปแปดเจ็ดไปแปดแปดไปแปดเก้าไปแปดสิบไปแปดสิบล้วก็สองแล้วกสาม Thank you.